สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับช่วงคุยเข้มเต็มข้อนะครับทาง Counter Talk Plus ของเราวันนี้อยู่กับผมดรพิวครับ เราจะไปดูเรื่องของกองหน้าคนใหม่แมนยูไนเต็ดซึ่งคาดว่าจะมาในซัมเมอร์นี้ไปฟังกันหน่อยอย่างที่หลายคนรู้กันนั่นแหละนะครับเห็นละตอนนี้เอริกเทนฮากวางเป้าไว้ก็คือราสมุส ฮอยลุนด์ ไม่ใช่แฮร์รี่เคนไม่ใช่วิกตอร์โอซิมเฮนนะครับเพราะพวกนั้นเนี่ยอยากได้ไหม เดาไม่ยากว่าอยากได้แต่ว่าราคามันโอเวอร์เกินไปไม่สามารถจ่ายได้หรอกใน rate ที่เกินร้อยล้านปอนด์นะนะครับก็ต้องถอยออกมาฮอยลุนเลยกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและก็กลายเป็นเป้าหมายใหญ่เลยหลังจากที่นะครับปิดดีลสองแข้งก่อนหน้านี้สำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเมสันเมาส์หรือว่าอองเดโอนาน่าเสร็จจากโอนาน่าก็คือโฟกัสไปที่กองหน้าเบอร์เก้านะครับตอนนี้ถ้าใครตามข่าวมาอย่างต่อเนื่อง ก็จะเห็นว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีการพูดคุยกับทางอตาลันตาแล้วนะครับมีการตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะฮอยลุนเนี่ยเดิมทุกวันนี้ ได้ค่าจ้าง หกแสน ยูโรต่อปีย้ำต่อปีนะครับไม่ใช่ต่อสัปดาห์ เขาจะได้เพิ่ม หกถึงเจ็ด เท่าก็จะเป็นประมาณห้าล้านยูโรต่อปีซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าพอใจ คุณสมบัติเด่นของฮอยลุนคือหลายๆคนอาจจะยังสงสัยอยู่เพราะผมเชื่อว่าคงไม่ได้ติดตามกัลโช่เซเรียอากันมากสักเท่าไหร่และคงไม่ได้ดูอตาลันตานะครับอีกอย่างฮอยลุนเนี่ยเพิ่งเปรี้ยงขึ้นมาในซีซั่นที่ผ่านมาเพิ่งย้ายมาเลยนะครับแล้วก็มาโดดเด่นมากในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นที่แล้ว ก็เลยได้รับความสนใจนะครับผมก็ไปเก็บข้อมูลไปดูคลิปครับโอเคเข้าใจว่าดูคลิปหรือว่าดูช่วงที่ตัดต่อจังหวะการทำประตูเนี่ย มันอาจจะไม่พอแต่ผมก็เคยดูอตาลันตาเล่นมาก่อนนะครับแล้วจะบอกว่าไม่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมเทนฮากถึงชอบฮอยลุนฮอยลุนเนี่ยเป็นกองหน้าตัวใหญ่อายุน้อยนะครับคุณสมบัติโดดเด่นก็คือพักบอลได้เวลาได้บอลเนี่ยเพื่อนส่งมาให้ปุ๊บถ้าเขาหันหลังให้คู่แข่งก็จะพิงเลยพิงปุ๊บบางจังหวะไม่ได้พิงนะครับไม่ได้เก็บบอลเล่นจังหวะเดียวเลยแล้วไม่ใช่เป็นการเล่นประเภทว่าเอ้ยเขี่ยมั่วคืนแปะคืนหลังไม่ใช่ มีลูกเล่นที่แพรวๆ skill อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากแต่ว่าสามารถพัฒนาได้ ข้อดีคือถนัดซ้ายก็จริงยิงเปรี้ยงด้วยซ้ายหนักแน่นแต่เท้าขวาก็ไม่ใช่ประเภทเอาไว้ยืนฉี่อย่างเดียวอะนึกออกไหมเพื่อนๆเท้าขวาก็ยิงได้ control บอลได้เล่นได้สองเท้าพูดอย่างนั้นแต่ถนัดซ้ายมากกว่าเท่านั้นเองคือถนัดซ้ายเลยแหละแต่ขวาเนี่ยไม่ขี้เหร่นี่คือคุณสมบัติที่ดีนะครับการเข้าฮอตในกรอบเขตโทษนะครับโฉบเข้าไปพุ่งเข้าไปข้างหน้าก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันรวมถึงจังหวะหลุดเดี่ยวไม่ได้ยิงยัดมั่วซั่วนะครับถ้าไปดูจะเห็นว่ามันมีหลายครั้งที่ฮอยลุนเนี่ยชิปบอลเข้าไปข้ามตัวผู้รักษาประตูที่พยายามออกมาบีบมาปิดมุม ตรงนี้ผมว่ามันโดดเด่นและไม่น่าแปลกใจว่าเทนฮากต้องการนะครับนักเตะมีคุณสมบัติครบนะครับแล้วก็พิสูจน์ตัวเองในระดับหนึ่งแต่ว่าแน่นอนนะครับมันก็ต้องรอดูก่อนถ้ามาพรีเมียร์ลีกจริงๆนะครับก็ตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะแปลกใจทำไมเทนฮากถึงจะยอมทุ่มหกสิบล้านยูโรหกสิบล้านปอนด์อะไรก็แล้วแต่นะครับนี่คือเหตุผล ไม่ได้แพงเกินไปนะครับพอจ่ายได้แล้วก็นักเตะมีอนาคตมีคุณสมบัติ นะครับที่พอจะช่วยทีมได้แน่นอนตรงนี้นะครับใคร ไม่เชื่อลองไปดูคลิปดูนะครับหาดูทาง YouTube ก็ได้ของ ราสมุส ฮอยลุนด์ แล้วมาแลกเปลี่ยนมาแชร์กันนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ